เพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้กับวัน จันทร์ที่23มกราคม2566จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ขุนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ลาวพัฒนาปู่ขุนหรือว่าปู่สมดีคนเดียวกัน ปู่เปลี่ยนสายยาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเปลี่ยนแต่สายยา FC นำกับสิบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เอา เขามารับมาส้มเขามาเบิ่งไปนำกัน แนวทางของปู่ขุน วันที่23
ไปนอนฝั่งนู้นเหรอหันหัวไปฝั่งนู้นเหรอ หันหัวไปฝั่งนี้ หันหัวไปฝั่งนี้
มกราคม2566ลาวพัฒนา ปู่ ลาวพัฒนาปู่ขุน
หันหัวมาฝั่งนู้น ไม่ได้ไม่ได้มันดูไม่ได้
เลขติด เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่าง 3 4 6 7 8 9อันนี้เลขติดนะพี่น้องและเลขติดบนล่าง มักปูจับให้ก็จับออกก็ได้3 4 6 7 8 9เลขติดบนล่าง จับคู่ก็มี3 4 3 7 4 8 4 9 7 8 9 8 6 7 6 9 8ส่วนเลข2ตัวมี8คู่ได้อพี่น้อง เลข6ตัวก็สิมี8คู่8หาง ส่วนตัวเน้นของปูล่ะ ส่วนตัวเน้นของปูก็ วงกลมอยู่ที่8 9 8 9 6 6 9นี่แหละพี่น้อง ส่วนเลข3ตัว เลข3ตัว ส่วนเลข2ตัวนี่เป็นบนล่างนะพี่น้องนะเป็นบนล่าง เลข3ตัว8 6 9 4 6 9 8 9 6เลข3ตัว3คู่3หางเลข4ตัวก็3คู่3หาง4 6 9 8 8 4 6 9 4 8 6 9วิ่งลูดบนล่าง9วิ่งลูดบนล่าง9กับ8วิ่งลูดบนล่าง9กับ8แคปหน้าจอนะครับเด้อลาวพัฒนาของปู่ขุน วันจันทร์ที่23มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง เลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินก็มี3 4 6 7 8 9ส่วนจับคู่ก็3 4 3 7 4 8 4 9 7 8 9 8 6 7 6 9ปูก็เน้นให้98 69ส่วนเลข3ตัวกับ8 6 9 4 6 9 8 9 6เลข4ตัวกับ4 6 9 8 8 4 6 9 4 8 6 9วิ่งลูดบนล่าง9กับ8วิ่งลูดบนล่าง9กับ8เอาตามนี้ครับผม แนวทางลาวพัฒนาของปู่ขุน ไปแรก2 ทุ่มครึ่งขอให้ท่านผู้ชมสุขๆกันมา ด้วยรวยแห่งกันสู้ผู้สู้คนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ